ถ่ายวิดีโอไปแล้วไม่ได้ถ่ายวิดีโอ เอาเอาใช่ไหมข้อเบี้ยมันไม่นั่งเบี้ยไม่ไม่เบี้ย ตอนนี้ ตอนญาติโยม กำลัง ขูดมะพร้าวเพื่อทำ อะไรนะข้าวเม่าเหรอ นะ ยายไก่วะยายไก่บอกว่ายังหัวลูกเดียวอ่ะ โอ้ขอชีพี่ก็ได้ไหม โอ้ยมันไกลโพด แห้งขนาด ริมโขงวันนี้ลมแรงขนาดเลย น้ำก็ไหลแรง เรือพายลงสู่น้ำโขงแล้ววันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ลมสุดยอดเลย ตอนนี้ผ้ากำลังเต้นระบำ ที่ริมโขง หน้าวัดศิลามงคล หัวลมออกเปลี่ยนฤดูเป็นฤดู หนาวแล้ว ปี ฝนก็จะตกแต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะตกไหม มองไปที่นครพนมนั้น ไม่สวยมากเลย แล้วเอง พระพิรุณกำลังพิโรธ มัดผ้าที่ลงริมฝั่งโขง หน้าวัดศิลามงคลครับ เพื่องานพรุ่งนี้ไหลเรือไฟ อำเภอท่าพนมก็ไหลวันที่สิบเอ็ด มีลอยกระโปะไข่พญานาคด้วยครับ ไปชมกันนะครับที่อำเภอท่าพนม วันที่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ วันอังคารวันที่สิบเอ็ดลอยที่อำเภอท่าพนม ตอนนี้พระอินทร์กำลังมาช่วยงาน อุปสรรคในการมัดผ้าก็จะประมาณนี้นะครับ ลมแรง ลมแห้งแห้ง ริมโขงน้ำก็ลดลงมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสวันที่สิบเอ็ดก็จะไป ถ่ายทำที่อำเภอท่าพนม ตัวอำเภอ สำเร็จลงได้ดีครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปส่งงานได้แล้วครับ อย่างทุลักทุเลในการ มัดผ้า เพราะว่ามันลม มันลมมากๆเลย ยอดไปเลย โอ้ น้ำไหลนอง มันน้ำลงมีแต่นะไหล เอาคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามคลิปต่อไปครับ